สิบปีลำซาวปีลำจังเห็นเจ้ามายามมังพี่น้องเอ้ยเขาขึ้นเหล่าจังเห็นเจ้าเทียเดียว สวัสดีครับพบพ้อกับบ่าวหวานพามวลพาแสบอีกเทียนึงนะครับก็โดนๆจะได้ออกคลิปเทียนึงนะครับเพราะว่า เครื่องบันทึกวิดีโอของบ่าวหวานมันใส่งานบ่ค่อยได้เนาะครับเนาะ ก็เลยต้องชะลอก่อนนะครับรอถอยเครื่องใหม่ เครื่องเก่าก็ โดนเขาซิ่วไปนะครับเนาะวันนี้ก็บ่าวหวานก็ได้ ต้มยำขาไก่กับตำส้มคุง มาสู่พี่สู่น้องนะครับ พอได้ขึ้นนอดคิดถึงกันพอได้เว้าได้จากันนะครับโดนๆได้พอบ่าวหวานเทียนึงนะครับก็ทิ้ง คลิปไปโดนพี่น้องก็ถามข่าวถามข่าวเป็นจังไดเนาะ หายไปไสเนาะบ่าวหวานว่าซั่น เอาบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเปิดปุ่มใหม่คุ้มออกไปแห่งหลายมา กินข้าวเช้ากินแล้วก็นอนพี่น้อง ก็ต้ม ต้มยำตีนไก่นะครับซื้อมาครึ่งโล ก็ตำบักหุ่ง ก็รสชาติก็ คือเก่าแหละครับเปรี้ยวหวานนี่เราต้มยำแซ่บๆพี่น้อง อืม ก็ ซุปเปอร์ต้มเติมเติมพี่น้อง ตำส้มกันโลนๆพี่น้องบ่มีผักเลยมื้อนี้ มุมกล้องแสงบ่ได้พี่น้อง ภาษาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสักระยะหนึ่ง อืม ต้มยำซุปเปอร์พี่น้อง มีแต่ตอนใหญ่ๆคัดเศษมาเลยพี่น้อง เอฟ ซี โทรเข้ามาพอดีพี่น้องขาดตอนเนาะพี่น้องนะมาต่อ แต่มะเขือเทศอร่อยพี่น้อง มุมกล้องไม่ได้แสงไม่ได้พี่น้อง เดี๋ยวก็ บ่าวหวานก็สิค่อยๆแก้ไขไปนะพี่น้องเนาะก็หยุดไปล้นเติบพี่น้องเลย อืมขานไหม อืม ใส่หอยดองมันพี่น้อง คำใหญ่ๆกันหน่อยเตือนกันพี่น้อง สวงวะสวงวะเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ต้มยำข่าไก่ ไม่ได้เนาะเดี๋ยวซอยจุพี่น้องเอ้ย ไปตลาดกับเนื้อสดพี่น้อง เอาโอเจ็ดแปดโมงพี่น้อง ก็เลยประท่านเขา ทำมาหุ้งอย่างนั้นเนาะ ลาบง้อเขียวคือเป็นหลาน อืม มาพี่น้อง มา พี่น้องตำบักหุ่ง กินกับข้าวเจ้าเข้ากันดีครับ อืมเนาะยั่วๆ อืม เปื่อยต้มใส่ขนมจีนนะพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำธรรมดาพี่น้องตำ ปลาร้าธรรมดา แต่มีขาหนึ่งพี่น้อง นะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนไปอยู่ในห้องแอร์พี่น้อง แซ่บ มันจะเศร้าเลยพี่น้อง เอาแล้วนะครับเพราะอะไรขึ้นหอดคิดถึงกัน ต้มยำขาไก่ก็ยังยังอยู่ทำมาคงยังยังอยู่นะครับไปต่อ หลับบ่าย <laughs> ขึ้นหอดถึงกันนะครับก็ตามบ่าวหวานแจ้งข่าวเนี่ยแหละครับ โทรศัพท์หาย เขา YouTube ว่าได้โดนเติบครับต้องกลับเอาเครื่องเก่ามาจากบ้านนำมา ไม่เข้า YouTube เพราะเข้า YouTube แล้วก็ องค์ประกอบของมันที่จะต้องตัดคลิป มันก็ยังเข้ามาบ่ทันครบนะครับต้องเอา Gmail Gmail หยังหลายอย่างบ่าวหวานก็เลย ชะลอไว้ก่อนเฮ็ดไปก็สิบ่ทันมีดนตรีประกอบนะบางเที่ยก็ อาจจะหาดนตรี อันอื่นมาลงใส่ได้ก็สิใส่ไป เพราะ แต่เป็นเสียงประกอบเพราะคลิปมันบ่จืดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวหวานก็บ่ได้มีหยัง หลายหรอกพี่น้องก็มา ทักมาทายพี่น้องซื่อๆเนาะบ่าวหวานก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย